เคยสงสัยกันไหมครับว่าเงินที่เรามีอยู่จะเติบโตแค่ไหนในอีก ห้า ปี สิบ ปี หรือ ยี่สิบ ปีข้างหน้า หลายคนอาจคิดว่าการลงทุนเป็นเรื่องยาก ต้องมีเงินก้อนใหญ่ ต้องมีความรู้ความชำนาญถึงจะเริ่มต้นลงทุนได้ แต่จริงๆแล้วคุณรู้ไหมว่ากองทุนรวมอาจเป็นคำตอบที่ง่ายกว่าที่คุณคิด เพราะนี่เป็นเครื่องมือการลงทุนที่เปิดโอกาสให้คุณไม่ว่าจะมีเงินหลักร้อยหรือหลักล้านก็เริ่มต้นลงทุนได้เหมือนกัน วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับกองทุนรวม ว่ามันทำงานยังไง เลือกยังไงให้เหมาะสมกับคุณ และจะช่วยเปลี่ยนเงินออมเล็กๆ ให้กลายเป็นพอร์ตการลงทุนที่มั่นคงของคุณได้อย่างไร กองทุนรวมคือการลงทุนที่ทุกคนเอาเงินมารวมกันเป็นกองกลาง จากนั้นจะมีผู้เชี่ยวชาญที่เรียกว่าผู้จัดการกองทุน โดยจะนำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ เช่น หุ้น พันธบัตรรัฐบาล อสังหาริมทรัพย์ ตามเป้าหมายของกองทุน ข้อดีของกองทุนรวม ไม่ต้องลงทุนเอง มีผู้เชี่ยวชาญจัดการให้ ใช้เงินเริ่มต้นไม่มาก หลายกองทุน หนึ่ง บาทก็เริ่มลงทุนได้ กระจายความเสี่ยงเพราะลงทุนในหลายสินทรัพย์ กองทุนแต่ละประเภทมีความเสี่ยงที่แตกต่างกัน เช่น กองทุนหุ้นก็จะมีความเสี่ยงที่สูง กองทุนพันธบัตรก็จะมีความเสี่ยงที่ต่ำ และกองทุนก็จะมีค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะถามว่าแล้วจะเริ่มต้นลงทุนยังไง เปิดบัญชีกองทุนรวมกับบริษัทหลักทรัพย์ หรือธนาคาร และเลือกกองทุนตามสไตล์ที่ตัวเองชอบ อยากชิล อยากรวย หรืออยากเสี่ยง ติดตามผลบ้างแต่อย่าดูทุกวัน เดี๋ยวจะเครียดจนกินข้าวไม่อร่อย การลงทุนไม่ใช่โชค แต่เป็นเรื่องของการวางแผนและการตัดสินใจที่ชาญฉลาด กองทุนรวมคือเครื่องมือที่จะทำให้คุณเริ่มต้นได้ง่ายๆ ไม่ว่าคุณจะมีประสบการณ์มามากน้อยแค่ไหน เพราะอนาคตที่มั่นคงเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ ลงทุนให้ถูก ลงทุนให้ฉลาด แล้วปล่อยให้เงินทำงาน